これより三千年の時を経て再び聖戦が始まる。
เอากันละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับดอนเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้กับเจ็ดบาปกับการสุ่มเจ๊มักกะเลตหรือที่โดนแซวก็คือน้องมักกะลองนั่นเองนะฮะนะครับก็จะเป็นตู้ festival นะครับผมที่ ต้องใช้ถึงเก้าร้อยเพชรเลยถ้าอยากจะอ่าเรียกว่า confirm แน่นอน นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับกับเจ๊มักกะลองนั่นเองนะก็ดูอัตราครับผมก็ ถามว่า เออโอเคไหม อันนี้ก็ไม่ทราบได้ครับผมนะเพราะว่า ดูเนี่ย มีบางตัวที่ผมยังไม่ได้นะก็คืออย่างเช่นเอ่อมีรูเชลนะครับประกายแสงนะครับผมนะแล้วก็เกราดนะครับเกราดก็ไม่มีทาเมเอลก็ไม่มี นะครับจันโดล่าก็ยังไม่มี ตีนเป็ดผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับเนี่ยที่ยังไม่มีนะฮะแต่ว่าก็คือจะมาสุ่มกันนะครับกับงบเก้าร้อยเพชรนั่นเอง นะครับตอนที่ในคลิปที่แล้วเนี่ยในซิกเริร์เนี่ยผมรู้สึกว่าจะสุ่มไปได้เนี่ยก็คือประมาณเหลือแค่เพชรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ นะครับตอนนี้ก็มีประมาณ สองพัน ครับผมสองกับ สองพันหนึ่ง นะครับผมก็คือประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเก็บ quest อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ประมาณหกร้อยเพชร นะครับในการสุ่มได้นั่นเองนะแต่ถ้าคืออันนี้คือผมไม่เติมเลยนะก็คือแบบ เก็บเพชรอ่าประจำวันไปเรื่อยอ่ะ นะแล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆด้วยครับผมนะพวกอีเวนต์ต่างๆการอัพอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมก็คือมันจำได้เพชรมานั่นเองนะฮะ อ่ะโอเค นะครับกับเจ๊มาการองครับผมที่จริงเจ๊ เจ๊คือเป็นเป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่ว่าจิตใจคือเป็นของลูเชลใช่ไหมเป็นของผู้ชาย เจ๊เป็นผู้ชายวะ ไม่รู้ยังไงโอเคผมมา กับสิบตัวฟรีนะฮะ มาดูกันว่าสิบตัวฟรีจะได้หรือไม่นะฮะ มาดูกันครับว่าสิบตัวฟรีได้หรือไม่ โรดัสครับตัวสีเหลืองครับผมเอ้าเอ้าฝนดาวตกมาครับผมดาวหักจัดมาล่างสองเปล่าไม่ยังไม่ใช่ครับฮึบอืมดันได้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 ฝนดาวตกมาต้องมาแล้ว ฝนดาวตกมาต้องมาแล้ว อือหือมาครับผมมามา มาแล้วโอ้สีลูกนะครับตอนนี้มาแล้วครับ ปาอ้าวได้ด้วยโอ้โหยางแจม ยางแจม แจมจะแจน หนึ่งตัว โยแล้วเหมือนบันอะ อย่าบอกนะว่าเหมือนบันอะ มาเป็นอ่ารู้นะผม ผมว่าไม่น่าใช่ พูดไม่ใช่ทีไรคือมันใช่อ่ะ <laughs> นะครับโอเคเป็นรูนนะฮะเหมือนกันฮะตอนนี้เอาไม่เปลี่ยนนะครับเป็นบันนั่นฮะได้บันจริงด้วย มาเป็นอือหือฮิวโก้ครับผม ต่อมาผมยังไม่มาฮะยังไม่มาน่าเป็นเป็นสุดท้ายใช่ไหมตัวสุดท้ายใช่ไหมเป็นจูโดนะ อ้าว โอเคผมกิวทันเดอร์ครับผมนะ ต่อมา เป็น โอ้โหไทซูฮะ เป็นอะไรใครเอ่ยเป็นจูโดครับผม
愛し死を。
โอเค
俺に忠誠を誓え。
เมื่อกี้มือลื่นมือลื่นโทษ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  โทษโทษมือลื่นมือลื่นนะ โอเคครับผมก็ได้เป็นเชลดิสนะผมแต่ว่าน่าจะมีแล้ว เชลดิสเนี่ยผมได้ผมได้เออเป็นสุ่มตั๋วฟรีฮะเชลดิสเนี่ยจำได้อยู่นะ นะแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ตอนเนี้ยคือไอเหรียญ festival เนี่ย เหรียญ festival เนี่ยผมมีสองสองเหรียญแล้วถ้าได้ตัว festival ตัวซ้ำอีกตัวนึงเนี่ยผมจะแลกดับจินเป็ดนะแต่นี่คืองบเก้าร้อยอะคือผมจัดเต็มเลยนะ จนกว่าจะได้เจมาการอง <laughs> นะครับ เจมาการองนี่เหมือนใครวะคุณคุณ อ่ะนั่นแหละ ดาวสอนสีเหลืองฟ้องฟ้าไม่มีอะไรเลยนะผมดาบหัก ป้าบป้าบ ไม่ล้มครับ ดันไปได้ขึ้นขึ้นไปจัดมายิงมา จัดครับอือหือ ดวงสอนสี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 ฟ้าเวลาหิว skip เลยครับผม skip แน่นอนอย่างนี้ฮะ skip แน่ๆ โอเคผมมาต่ออีกสามสิบเพชรครับผมมาแล้วครับผมตอนนี้เรียกว่าจะยัง เรียกว่า ไม่ขัดสนเงินเงินทองนะมีหมูครับผมสีเหลืองท้องฟ้าวิปริตไม่มีเลย นะดาบ โอเค ล้มครับ skip แน่นอน มันต้อง skip มัน skip ไม่ได้ อ่ะต่อมาครับผม สามสองหนึ่งจัดไป ร้อยยี่สิบเพชรไปแล้วนะฮะตอนนี้ ไม่มีหมูตอนสีเหลืองท้องฟ้า ร่างสองดาบหักจัดมาตาบตาบล้ม ล้มอีกแล้วเหรอล้มอีกแล้วเหรอล้มอีกแล้วเหรอ ไม่ล้มได้ไหมเอาแบบ full counter อ่ะเอาแบบใหญ่ๆอ่ะเอาแบบจัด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 จ้านอ่ะมีไหม มีไหมแบบจัดจ้านอ่ะ มีหมูอีกแล้วเหรอจะคลิปมาแล้ว มืดเฮ้ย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 ก็มาดิครับก็มาแล้วอือหือ ลางสามนะตอนนี้อึบอือหือจัดมา มาแปลงร่างครับตอนนี้มาแล้ว จัดมาเป็นสีสีลุงครับแล้วลอสเวย์ด้วย ลอสเวย์ด้วยแปลงร่างด้วย จัดมาฟู เคาน์เตอร์ อือหือกันเละสิครับอย่างนี้ สองตัวเปล่า โอ้ตัวเดียวไม่โอเคแต่โอเค แบบแปลงร่างด้วยลอตเวย์ด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยประมาณนะตอนนี้ นะครับต่อมาเป็น กอกิวส์ครับผม ต่อมาเป็นใครเอ่ยเป็นใครเป็นไทซู เฮือนะต่อมามาไหมยังไม่มาครับผม โอไซมอนครับอ่าโอเคครับต่อมามายังมายังไม่ไม่มาไม่เปลี่ยนโอเคเป็นโอคิวทันเดอร์ครับผม ไม่แปลงไม่เปลี่ยนโอ้นะเป็นน้องหมูที่สิบเอ็ดเฮ้ยเฮ้ยน่าจะได้น่าจะได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ เฮดิเซน ตัวไหนตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ ไม่ตัวนี้ตัวไหนอ่ะ นะครับจิลเลียนฮะ มายังมาครับแล้วจะเป็นเป็น
ケツから言ってダッセーの。
ฟาก อะไรครับเนี่ย ไม่นะร้อยห้าสิบเพชรไปแล้วครับ ชิบหายแล้ว แปลงร่างลอตเวนด้วย นู้จะมาสีเหลืองไม่มีหมูดำสนิท มีดหัก อ๋อล้มครับ ล้มกดเลยถ้าล้มคือกดเลย ไม่มีอะไรมันแน่ชัดไปกว่านี้แล้วนะ ต่อมาผมอ่า ร้อยสองร้อยสิบเพชรแล้วฮะตอนนี้ เป็นยังไงครับผมสคริปต์แดงมีหมูท้องฟ้าเป็นไงเอาไททันลอดเวนเรียบร้อยครับอือหือ พริบตาท้องฟ้าลอดเวนจัดไปอย่าให้เสีย ดึงได้ดึงได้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 อยู่จัดมาเลยจัดมา เตรียมฟูเตรียมฟูเตรียมฟู
今度こそケリをつける。
เตรียมฟู จัดมาสีลุงแน่นอนครับผมจัดมา
エスタントセレブレーション。
พวงมา จัดมาครับ แยกล่างฟู เคาน์เตอร์ แต่ไหลไปครับ เอาแล้วครับ ตัวไหนเอ่ยตัวสุดท้ายเลยเหรอใช่ปะ อือหือตัวสุดท้ายฮะอาเดนนะ ต่อมาเป็นเป็นใคร ไปมอนนะครับผมอ่าผม อย่าไปอย่าไปไม่มีเปลี่ยนนะฮะเป็นจูเลียนเหมือนเดิมครับผมโอเค แบบย้ายทองมันเปลี่ยนบ้างอะแบบจากทองเป็นลุงบ้างอะ จากลุ้นบ้างอะมีไหมมีไหมแบบลุ้นๆหน่อยอยู่ทันเดอร์ครับผมไม่เปลี่ยนเลย เอาละครับไม่รู้เป็นใครแต่เป็นปามานะฮะ ยังไม่มีลุงนะครับ อือหือได้ไปดูดัดด้วย เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วทวิโก้ครับผม ต่อมาเป็นไปอือหือยังไม่ถึงยังไม่ถึงฮะยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับผมอย่าเพิ่งรีบร้อนมายังมาแล้วครับแล้วก็เป็น
ケツから言ってダッセーの。
เพื่อ มาเพื่อ น้องน้องจ๋าน้องมาเพื่ออะไร มาสองรอบไปนะ น้องมาสองรอบไปนะ จะมีปัญหาใช่ไหมเนี่ยน้อง เดลิน้องเป็นสีเขียวด้วยมาสองรอบไปน้องน้องจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ น้องน้อง เมื่อรอบที่แล้วเป็นใคร เป็นเอทาโรซ่าใช่ไหมสีแดง แดงล่างสองอือ ที่แล้วเป็นทาโรซ่าผมนะตอนนี้เป็นดองดินเอเลี่ยผมไม่โดนไม่ได้ไม่เหลือนะฮะ คลิปที่แล้วนี่ทาโรซ่ามาบ่อยมากนะฮะตอนนี้น้องเดลิมาบ่อยบ่อยอีกแล้วบ่อยอีกแล้วเหรอ บ้า เอาแล้วครับอ้าวอ้าวกระพริบตาฝนดาวตก ล่างสองจัดมาอย่าอือก็ตีกลับไปสิครับตีกลับไปสิครับจัดมาเลย มา ยิงมา พุ่งไป
今度こそケリをつける。
สีสีลุงครับจัดมาฮะ
エンチャントセレブレーション。
ลงรถอืมก็โดนไปเต็มเต็มดอกสิครับอย่างนี้ สีเหลืองแต่เพราะว่าน่าจะต้องมีเปลี่ยนแน่ๆฮะ แต่ไม่รู้ตัวไหน โอเคทวิโก้นะลุงทวิโก้ ต่อเป็นอะไรเอ่ยกอกิอุสนะครับโอเค เปลี่ยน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 เป็นใครเป็น
みんなありがとう。
เห็นปีกดีใจนะแต่แต่นึกว่าไม่นึกว่าจะเป็นน้องเอลาเต้เอลาเต้นะฮะตอนปีกก็ขึ้นที่เฮ้ยได้แน่ What the เป็นน้องเอลาเต้นะฮะ มาดูว่าตัวอื่นจะจะเปลี่ยนไหม โอเคเบียเน่ครับผมไม่เจอกันตั้งนานนะน้องอ่ะ ตัวเมื่อกี้ก็ดีนะเพราะว่าผมจะไม่ได้เลยนะฮะ เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน โตเกตนะฮะ โอเคผ่านฮะมามัส จูโดโอเค ก็คงจะไม่ได้มั้ง นะฮะ ตอนแรกโอ้โหเผ่านางฟ้ามานึกว่าได้ ได้น้องมะกะลองมา เป็นดอลลาเต้กิเลียนโอเค เอาเอาเอายังไม่เอาได้แล้วเหรอตัวยังไม่ได้ โอเคผม สามสิบเพชรนะครับผมกับการตี เอส เอส อาร์ นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงสีเหลืองมีหมูและท้องฟ้าเป็นยังไงมีตากระพริบครับ ล่างสองมาฮะล่างสองมาแล้ว ล้มครับ กดแม่งเลย อืม เอส เอส อาร์ ขอลูเชลนะขอน้องมากระลองนะ จะกดในสามสองหนึ่ง ตบมือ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  เป็นไง เป็นไงฮะ ดวงแบบ ดวงอยู่แล้วฮะว่าดวงอยู่แล้วฮะอาจารย์ตีคือจบแล้วฮะมันจบแล้วมันจบแล้วอนาคินนะฮะได้ดาวมากระลองเรียบร้อยแล้ว โอเค ถามว่าสุ่มต่อไหม ไม่ <laughs> ไม่ครับผมไม่ เพราะผมเก็บเพชรเพื่อสุ่มคนอื่นต่อใช่ไหม เพราะว่าดีไม่ดี collab แม่งจะมาวันไหนก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมฮะเก็บให้เต็มที่ที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะฮะ โอเคผมก็ได้น้องมาก็ลองเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ อ้าวล่ะ ไหนเอ้ยน้องมาก็ลองเยี่ยมครับ อัพไปสุด นะครับมาดูกันว่า skill น้อง skill เจมีอะไรบ้างฮะ นะครับดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็คือไม่สนมาป้องกันนะครับผมนะเลเวลหนึ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลเวลสองอยู่ที่ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลเวลสามจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ อ่านะครับแล้วก็เป็นหลงใจแห่งพรครับผมก็คือ ถอน effect buff เอ่อ effect debuff แก่พอทั้งหมด damage ที่สร้างแก่สูสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage ได้รับสี่สิบเปอร์เซ็นต์เวลาสอง turn เฮ้ยว่า buff นี้โคตรเฮ้ยอย่างโกงอ่ะผมจริงดูจริงคือผมโกงมากเลยนะ ก็คือแบบว่าถ้าอีกฝ่ายแล้ว debuff ใช่ไหมแล้วใช้แค่เลเวลหนึ่งอะ ร้าน debuff เรียบร้อยเลยอะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็ประป้องกันอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์สอง turn อะนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็อันนี้คือ stat พื้นฐานยี่สิบ damage สร้างอีกครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เวลาสาม turn เฮ้ยดีเพราะว่าไอ้ buff นี้คือดีมากอ่ะคือดื้อมากอ่ะ นะคือว่าผมเราเรียกว่าคือดื้ออะนะฮะ แล้วก็ก็เป็นเอ่อเปิดฉากทักทายก็คือสร้าง damage ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แก่ แก่เอ่อของพยนต์ดีศัตรูนะฮะหนึ่งรายก็คือเพิ่มแต่ critical สามเท่านั่นเอง เฮ้ยผมว่ามันดีมากจริง อยู่อัตลักษณ์นะฮะก็คือ ไม่ใช่ skill เด็ดจะเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ effect buff และตั้งค่าศัตรูหนึ่งอันนะครับผม เฮ้ยมันดีมากมันดือคือดืออ่ะ อันนี้เอกลักษณ์ก็คือทุกครั้งที่อัศวินพวกพ้องใช้ skill buff ตั้งท่า เพิ่ม stat อีก ของพนองฟ้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งด้วย โอ้โหนี่ถ้าใช้เล่นกับเผ่านางฟ้าในทีมเผ่านางฟ้าผมว่าโอ้โหอย่างโกงอ่ะบอกตรง ผมว่าคน
私の動きを見
ผมว่าคนเดียวนี่คือโกงแล้วอะ เจคือโกงมากอะ ถือว่าข้างในจะไม่ใช่เจก็ตามนะฮะ แต่คือเจคือโกงมาก
我は女神族四大天使リュドシエ。
อือหือ เจคือโกงอะโคตรโกง ว่าอัพไหมฮะอัพไม่ให้หมดนะฮะ
私の動きを見切ったつもりかな。
ดูเจ๊พูดอะไรบ้าง สามพันปีก่อน หลังจากที่ข้าได้ผนึก เขาเทพอสูรเอาไว้ ข้าก็รอคอยนี้มาโดยตลอดตอนนี้มาถึงเวลาเจ้าต้องการสิทธิ์สามพิษปีก่อนอย่าสมบูรณ์ไปสักที
我は女神族四大天使リュドシエ。
<laughs> นะบอกเลยว่า อัพเต็มไหม จะต้องถามอีกเหรอ
私の動きを見切ったつもりかな。
ยังถามอีกเหรอครับว่ายับเต็มหรือเปล่า มันจะต้องถามอีกเหรอ
我は女神族
นะ
四大天使リュドシエ。
อัพเต็มไหมยังต้องถามอีกเหรอครับ ไม่ต้องถาม
私の動きを見切ったつもりかな。我は女神族四大天使リュドシエ。
เห็นเห็นแบบ เขาเรียกว่าเห็นแบบลักษณะแบบว่าเป็นป้าๆหน่อยอะแล้วผมม่วงด้วยผมคิดถึงเจ้าป้ามากเลย
私の動きを見切ったつもりかな。我は女神族
นะจะมีเจ้าป้าสองสองเกมตอนนี้
四大天使リュドシエ。
ทำไมผมโฉลกถูกโฉลกกับพวกป้าๆวะ
私の動きを見切ったつもりかな。我は女神族四大天使リュドシエ。私の動きを見切ったつもりかな。
<laughs> โอเคนี่ผมสคริปต์นะฮะ โอเค นะจัดไปเลยฮะ เรื่องทุก festival คือต้องจัดแบบงามๆอ่ะ
我は女神族四大天使リュドシエ。
เราจัดแบบงามๆจัดแบบจัดจัดไปย้ายเสีย
私の動きを見切ったつもりかな。
ตังมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด รถใส่ให้หมดครับผมก็ใส่ให้หมดใส่ให้หมด
我は女神族四大天使リュドシエ。
เอาไปให้สุดหยุดอยู่ที่เจ้าป้า
私の動きを見切ったつもりかな。
ป้ามากะลองนะฮะ ป้ามากะลอง
我は女神族
แล้วดาบเนี่ยดาบ
四大天使リュドシエ。
ดาบคาเรียเปียดาบแบบ แบบเดียวกับเจ้าป้าอะไรด้วยเจ้าป้าเจ้าป้าแอดมินอะ
私の動きを見切ったつもりかな。
นี่มาจากจักรวาลเดียวกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะไอ้นี่สวดออนไลน์กับเจ็ดบาปเนี่ย ลูกป้าผมม่วงแล้วก็ดาบเรียเปียด้วย
我は女神族四大天使リュドシエ。
นี่คนเดียวกันปะเนี่ย ถามจริง ถามจริงแล้วแบบผมนี่แบบผมยาวเหมือนกันด้วยนะ
私の動きを見切ったつもりかな。
โอเคผม นะ
我は女神族
บอกเลยว่ามันจะไม่หยุดแค่นี้ครับผม
四大天使リュドシエ。
จัดไปแบบยาวๆแต่ผมไม่พอแล้วโอเคเอานี้ก่อนแล้วกันนะครับเอานี้ก่อนแล้วกัน
私の動きを見切ったつもりかな。
โอเคแล้วก็ปลุกพลังดูว่าครบไหมผมว่าไม่น่าจะครบหรือเปล่า
私の動きを見切ったつもりかな。
ครบไหมดิ เออ ผมว่าครบแหละ ว่าครบแหละจริงๆครบจริงๆ เดี๋ยวไปไปซื้อก่อนไปซื้อก่อน จะได้ไม่ต้องเปลืองใช้อ่าของฟรีนะไม่ใช่ของฟรีเขาเรียกของ ของ quest ไปไปกันเถอะนะฮะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่าคือ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองเปลืองของ ไอที่เป็นปลุกพลังแบบฟรีๆอ่ะคือมันต้องแบบทำ quest ใช่ป่ะแล้วไม่ก็อาจจะซื้อเติมเติม cash เอานะฮะแต่ผมคือไม่เอาอ่ะคืออย่างนี้ดีกว่า จะได้ประหยัดเอานะฮะ มา โอเคไหนวะเดี๋ยวก่อนโอเคเจอแล้วนะซื้อมาห้าเลยฮะ โอเค นะครับแล้วก็ย้อนกลับไป นะตอนเจ๊มาการอง โอเค นี่ฮะคือผมจะใช้เลยก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียกว่าเนี่ย
私の動きを見切ったつもりかな。
เนี่ย เนี่ยจะใช้เลยก็ได้ เนี่ยจะใช้เลยก็ได้แต่ว่า ผมมีแค่สิบห้าอันน่ะมันเปลือง ก็เลยแบบ นี้ดีกว่าเพราะว่ามันขาดไม่กี่อันเองนะฮะ โอเคอันนี้ซื้อเต็มฮะซื้อเต็มเลยซื้อเต็มฮะบอกแล้วว่าซื้อเต็มจัด ไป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  นะอาจอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่าคือ จะได้ไม่ต้องเปลืองเปลืองใช้นะฮะจะได้ไม่ต้องเปลืองใช้อุปกรณ์นะครับเพิ่มปลุกพลังนั่นเอง สุดยอดเลยสามร้อยเพชรถือว่าคุ้มคุ้มมากอะ ตอนนั้นก่อนคือใช้เก้าร้อยเพชรใช่ไหมแต่นี่คือใช้แค่สามร้อยเพชรได้แล้ว สบายสบายฮะ มาโอเค โอเค ซื้อมาเลย สิบห้าไปเลยนะฮะสิบห้าไป โอเคผมแล้วก็อันสุดท้ายน่าเป็นใบ น่าจะมาซื้อจากเลียวเนสนะฮะ ไหนวะเจเจอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเคแล้วก็สุดท้ายก็เป็น
私の動きを見切ったつもりかな。
โอเค นะฮะ ก็ต้องไปซื้อแล้วใช่ไหมไปซื้อปะปะไปซื้อกันเถอะ ที่จริงซื้อจากเอ่อพ่อค้าในโรงเตี๊ยมก็ได้นะฮะแต่ว่าคือผมอยากแบบสัมผัสบรรยากาศของเมืองนั่นเองนะฮะว่า นะสัมผัสแบบว่าเฮ้ยเมืองแบบแต่ละเมืองเป็นยังไงนะฮะ นะเจบาก็ถือว่ามีเสน่ห์นะในการแบบว่าทำแต่ละเมืองเนี่ย คือคือใหญ่มาก นะคือใหญ่มาก เอ็น พี ซี ก็เยอะนะครับแล้วก็ บรรยากาศรอบๆโดยทั่วไปก็ แบบสมัยยุโรปยุโรปยุโรปกลางใช่ไหมพี่เห็นไหม แบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากอะแต่ถ้าแบบทำเป็นละเอียดแบบเข้าไปดูได้อะโอ้โหโคตรสุดๆเลยบอกให้ เอาโอเค มือดัดเมื่อไหร่จะวิ่งถึงวะเนี่ยเตี้ยก็เตี้ย เตี้ยแต่ว่าเร็วนะ <laughs> โอเค อ่ะมาซื้อเลยครับ ห้าชิ้นสิบห้าชิ้นใช่ไหม โอเค ไป อัพไปสุดหยุดที่ เต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะอ่ะเจ๊มากันลองนะฮะ มาโอเค
私の動きを見切ったつもりかな。
我は女神族四大天使リュドシエル。
ลูโดเชียงั้นก็ผมขอ skip แล้วกันนะขอทีม skip แล้วกัน จะได้ไม่ไม่เสียเวลา
我は女神族
หรือว่าเอาให้สุด
四大天使リュドシエル。
เอาให้สุดสุดๆไปเลยฮะ
我は女神族四大天使リュドシエル。
ไม่รู้ว่าสุดๆไปเลยนะฮะ ปลุกเจให้สุดนะฮะ
我は女神族四大天使リュドシエル。
เพราะว่าปลุกให้สุดๆไปเลยนะฮะปลุกให้สุดๆปลุกแบบจัดๆอ่ะ
我は女神族
อือหือจัดแล้ว
四大天使リュドシエル。
จัดแน่นอนฮะ
我は女神族
โอเค
四大天使リュドシエル。
นะที่จริงเดี๋ยวก็ปลุกพลังแสงด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว
私の動きを見切ったつもりかな。
มาลองดูในเรื่องในเอกลักษณ์นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวใส่อุปกรณ์ให้ให้เจเขาก่อน เอาใครดีกว่า อ่ะยืม ยืมเพื่อนก่อนแล้วกัน นะฮะยืมเพื่อนก่อนแล้วกัน โอเคผมมาดูว่าเอกลักษณ์นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเรื่องของเอกลักษณ์เขา จะเป็นรุเชลหรือว่าบักกะลอง <laughs> อ่า <laughs> มีอะไรเลยครับท่านรุเชล ข้าจะมาถึงกลิ่นอายของพวกเทพอสูรสมบุบจากทุกทิศทางเลยล่ะ ทำให้ถึงเมื่อสามพันปีก่อนเลยล่ะ สามปีก่อน มาถึงสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใช่แล้วล่ะ สามปีก่อนเราต่อสู้โดยเดิมพันด้วยชีวิต เพื่อกวาดล้างเผ่าเทพอสูร แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังถอนรากถอนโคนเผ่าเทพอสูรไม่สำเร็จ หน้าที่ของสี่จโรเทพเผ่านางฟ้า ก็จบสงครามศักดิ์สิทธิ์ด้วยการโค่นเผ่าเทพอสูร วู้ ตรงนี้พวกมนุษย์ได้แหละ ข้าจะไปมอบให้ท่านเชียวดิให้หมดเลย ยูฮู แม้เวลาจะผ่าน โอ้โทษโทษไม่เลยผ่านไปสามพันปีแต่พวกอสูรก็ยังบุมบาปโลดดีเหมือนเดิมเลยนะ ก็จะสั่งสอนพวกส่วนนี้เอง อ๋อนะ ก็ ถือว่าง่ายๆคือเจ๊อะจอเกาะนะคือง่ายคือเจ๊จอเกาะมากแหละ นะฮะ อือหืออย่างเทพ อันนี้ที่โดน เอ็นคานอนหรือใช่ไหม ที่แบบว่า โอ้โหมามา อ้าวมันออโต้ดีกว่า โอเคเป็นไง โอ้โห แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ นึกว่าตายโอ้ไม่ตายเว้ย อืม อืม มึงตายแล้วล่ะ เดี๋ยว โอ้โห ตี ตีนิดเดียว เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องเลย เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวเอานี้ไปก่อนละกัน แบบปรับเปรียบฮะ อือหือ ส่งจุ๊บด้วยนะ แต่ถ้าลองลองคิดสภาพว่าแบบผู้ชายส่งจุ๊บอะ โอ้โห
ヌシュ
นึกภาพออกเลยอะ แบบผู้ชายส่งจุ๊บอะแบบอย่างเงี้ยฮะ
まずはお前からだ。ヌシュ
อือหือ ลูเชีย เอาละความชิบหายไปเยอะแล้วครับ บอกเลยว่าเนี่ย แล้วก็
やはりこの器は上物だ。
อือหือ โคตรเทพ โอ้โห
受け取れ。始まりもほんの挨拶代わりだ。
อย่าง โอ้โห อย่างแรง ดูหน้าเจ๊เหมือนมันมันเจ้าป้าในสอนออนไลน์เลยอ่ะเหมือนเจ๊แอดมินเลยอ่ะ แบบหน้าแบบเชิดอ่ะ
魔力がみなぎっていく。
ใช่เลย ว่าใช่ป้าเจ้าป้าแน่เลย เคีย เป็นแค่เทพอสูรระดับล่างโชคดีนัก มันสิผู้ชายวะผู้หญิงไม่ใช่เหรอ หัดดูฐานะของตัวเองซะบ้างเทพอสูรโสมม โอ้ my god นี่คือพลังของเผ่านางฟ้าช่างสง่างามของซีโจเทพเผ่านางฟ้า <laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นเช่นนี้ จะตื่นเต้นนักเลยเฮนริกเซน จากการที่พวกเทพอสูรยัวเยี้ยวขนาดนี้เนี่ยข้าคงไม่มีเวลามาโอ้เอแล้วล่ะ เอาล่ะ นำไปสิเขาต้องรีบไปให้ถึงลีโอเนสแล้ว ครับ ทารุเชล ก็เป็นแบบนี้ฮะเป็นในเรื่องของเอกลักษณ์นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคก็ นะครับ ถือว่าเป็น สาย บอกเลยว่าแบบเจาะเกาะนะฮะ บอกเลยว่าสุดไปเลยนะครับผม แบบเจาะเกาะจริงๆอ่ะนะครับ ถ้าแนะนำก็คือเล่นแบบ น่าจะเล่นแบบ critical อย่างดีกว่าใช่ไหมฮะ นะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าที่แบบ อือหือ บทสองฮะ อันนี้เป็น เอส อาร์ ใช่ไหมฮะ ยู อาร์ นะครับผม อือหือ มัสวิน วอคิลี่ฮะ อือหือ โอ้โห นี่แบบ ตัสนุกเกอร์ <laughs> โอ้โหดาบนะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ ดาบฟลอย ดาบฟลอยเหรอ ดาบพิทักษ์สวรรค์นะฮะแล้วก็ ดาบนีออนด้วย <laughs> ดาบนีออนด้วย แล้วก็ไม้คิวเจ๊จะไปแทงสนุกใช่ไหมนะ หมาทรงผมก็โอ้โหนี่หมวก แว่นตาแฟชั่นจริงๆเลย แล้วก็มัดผมนั่นเองนะฮะ ว่าผมชอบนี้มากกว่าคล้ายๆเจ้าป้าดีนะ โอเคผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมสำหรับ part นี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในตัวหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนสำหรับตัวนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ